กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาทำการแนะนำทีมตี raid บอสเชเซตนะครับ รอบนี้เราจะเจอกันในกลางแจ้งครับ ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะถือว่าง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับนะเพราะว่ามีตัวละครครับผมที่เหมาะสมในการลงตีบอสรอบนี้ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปแนะนำในส่วนของตัวละครก็ขอแนะนำในส่วนของผู้สนับสนุนรายการหลักของเรา เรือจีโร่เติมเงินได้ทุกในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมอย่างแรกครับในส่วนของ raid บอสเชเซตนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าเราจะมาแนะนำทีมเดียวจบก่อนนะครับนั่นก็คือใส่เทสนี้ครับผมทีมเดียวแล้วก็สามารถตีจบได้เลยนะก็คือทีมนี้เลยครับ อันนี้คือในส่วนของทีมเดียวจบนะก็จะมีมิกะเชรุโนนะครับผมนะยูริครับโมโมอินะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของฮิมาริกับตัวของฟูกะปีใหม่นะครับนะก็ถือว่าเป็นทีมเดียวเนี่ยที่สามารถจบได้เลยนะถ้าเกิดอันนี้คือในส่วนของความยากระดับ insane ลงไปนะครับนะก็สามารถใช้ทีมนี้หลบได้เลย ถ้าเกิดใครไม่สามารถจบทีมเดียวได้นะครับนะลองทดสอบตีดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่สามารถจบทีมเดียวได้นะ เราก็ขอแนะนำแบบ สอง ทีมนะครับนะ โดยแบบ สอง ทีมครับผมก็จะมีทีมนี้เลยครับ โดยแนะนำทีมที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นทีมที่เน้นในเรื่องของการเคลียร์นะครับผมตั้งแต่ด่านแรกครับผมจนถึงห้องบอสนะครับ โดยห้องบอสเนี่ยเราจะรอให้ศัตรูสแปมเซตที่สี่ออกมาปุ๊บ พอศัตรูสแปมเซตที่สี่มาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถกดยอมแพ้ได้เลยครับ จากนั้นใช้ทีมที่สองครับนะและก็ใช้ตัวของมิกะนะครับต้องบอกว่ามิกะเนี่ยสำคัญมาก ใครไม่มีมิกะครับยืมเพื่อนได้เลยนะครับนะเพราะว่ามิกะคือตัว main damage ในการตีจบบอสนะครับนะอ่ะแน่นอนครับผมว่าอันนี้เป็นการแนะนำในส่วนของทีมอุยนะครับนะถ้าเกิดใครมีฟูกะปีใหม่ก็สามารถกลับไปใช้ทีมแรกที่แนะนำเมื่อกี้ได้เลยนะครับนะอันนี้ก็คือส่วนของคนที่ใช้อุยเป็นหลักนะครับนะก็จะใช้หลักๆก็คือในส่วนของตัวอุยนะครับผมนะลดค่าคอให้กับมิกะครับจากนั้นนะครับผมนะก็รอให้บอสเปิดฝาครับพอบอสเปิดฝาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ค่าคอที่ก็สะสมเนี่ยก็จะประมาณ เก้า ขึ้นไปนะครับก็แน่นอนครับผมมิกะยิงนะครับผมอาโกะฮิบาริยูรินะครับผมและมาจบที่ตัวของมิกะอีกรอบหนึ่งก็เอามิกะยิงปิดอีกรอบหนึ่งบอสก็จะตายทันทีนะครับนะในส่วนของเชลโน่ครับผมมีหน้าที่ก็คือการเล็งค่าคอร์สนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดใครไม่มีเชลโน่นะครับผมนะก็สามารถใช้แท้งอื่นที่เราแนะนำได้นะเพราะว่าเชลโน่เนี่ยถ้าเกิดเรา เตรียมมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเกาะแดงและศัตรูก็โจมตีแดงด้วยเชโนอาจจะยืนทนไม่ไหวนะครับนะแน่นอนว่าตรงส่วนนี้อยู่ที่ค่าคอร์สของเราถ้าเกิดใครนะครับอ่าไม่มีเชโนก็ใส่แท้งตัวอื่นแทนได้เลยนะหรือเชโนทนไม่ไหวก็ใส่แท้งอื่นได้สบายเลยนะครับนะอ่ะในส่วนของตัวละครนะครับผมนะที่จะใช้นะครับผมในการลงรอบนี้นะถ้าเกิดใครไม่มีตัวละครดังต่อไปนี้เราก็ขอแนะนำในส่วนของ phase ที่หนึ่งนะครับนะก็จะมีตัวละครให้เลือกใช้เยอะมากนะครับนะอ่ะ phase ที่หนึ่งนะครับก็เป็นทีมครับผมที่จัดได้ตั้งแต่ตอนห้องตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมจนไปถึงห้องบอสเลยก็หลักๆครับก็จะเป็นในส่วนของแท้งนะครับนะมีตั้งแต่ตัวของซูรุกินะครับผมซูบิเระครับซูบากิโฮชิโนะยูกะยูกะกีฬาสีนะครับนะ เมียโกซัมเมอร์นะครับผมเลซะนะครับผมหรือจะเป็นตัวของฮัสโกะครับผมหรือมารินะนะครับเรียกว่างานนี้คือมีให้ใช้เพียบเลยนะครับนะในส่วนของแท้งนะครับนะ อ่ะมารินะเนี่ยต้องบอกว่าก็ถือว่าอึดใช้ได้อยู่นะก็ตายยากด้วยนะครับนะถึงแม้จะเป็นตัวละครเกาะแดงก็ตามนะครับนะก็ลองดูได้ของ tier แปดค่อนข้างจะทำให้ตัวมารินะอึดขึ้นเยอะจริง damage ครับผมนะเราจะเน้นในส่วนของตัวละคร damage ตีออเป็นหลักเลยนะครับแน่นอนครับผมว่าตัวของเชโนนะครับผมนะก็เป็น key หลักเลยในเรื่องของการทำ damage ตีออเพราะว่ารอบนี้น้องแกถนัดกลางแจ้งครับเราสามารถจะให้ตัวเชโนเนี่ยเก็บศัตรูได้ไวมากๆนะโมโมอินะครับผมโมเอะนะครับนะก็เป็นตัวละครตีกระจายเหมือนกันอ่าตัวของมิสกะมิโคโตะนะครับผมนะก็เป็นตัวค่าคอสสามยิงทะลุนะครับนะ แล้วก็ตัวของฮานาโกะซัมเมอร์ครับฮานาโกะซัมเมอร์ถึงแม้น้องแกจะเป็นตัวละครกระสุนฟ้ายิงเหลืองเข้าแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ damage ที่ได้มาครับผมมากพอที่จะสามารถเก็บศัตรูได้ในส่วนของลูกกระจอกนะดังนั้นสบายใจได้ครับถึงแม้จะ resist ก็ตามนะตีไม่ค่อยตีเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ก็ยังตีตายอยู่ดีแล้วก็ตัวของ อา อารุปีใหม่นะครับนะก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ไม่พอยังสามารถเสริมในส่วนของค่าคอร์สที่ขาดหายไปด้วยนะ ต่อไปครับผมสาย damage รองนะครับผมนะอ่ามิโดรินะครับนะก็สามารถเอาเล่นคู่กับโมบิก็ได้นะตัวของซาเตนนะครับนะอ่าใครที่อัพซาเตนมานะครับผมก็จัดไปได้นะโนโนมิครับนะโนโนมิยังไม่มีของรักนะก็เลยยังได้แค่นี้ก่อนถ้าเกิดมีของรักรับรองว่าขึ้น damage หลักได้เลยอ่าและก็ตัวของบิวนะครับผมบิวซัมเมอร์ครับนะก็เป็นตัวละครแจกฟรีนะซายะลำลองครับนากิสะนะครับผมมุสกิปีใหม่นะหรือในส่วนของตัวละครตี damage ออครับผมอย่างเช่นฮิบิกินะครับผมกับมิโนรินะครับนะก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากในการตีบอสรอบนี้ครับตัวสนับสนุนครับผมก็พวกสาย heal นะครับนะสาย heal สาย buff ทั่วไปนะครับผมหรือสายเลขค่าคอร์สครับอย่างเช่นโคทามะนะครับนะโคฮารุครับผมเอามาคอยช่วย heal ให้กับตีจะได้ตายยากๆก็ได้นะครับนะอ่าตัวของฮารุกะปีใหม่ครับเอามาเล่นค่าคอร์สนะครับนะรวมถึงตัวของชิโรโกะนะครับนะชิโรโกะก็เล่นค่าคอร์สเหมือนกันนะครับแถมลดคอร์สช่วยตรงด้วยนะครับนะรวมถึงตัวของโฮชิโนะนะครับผมหรือตัวของน้องโคโคนะนะครับผมนะที่ช่วยในเรื่องของการสนับสนุนการ heal ทีมนะครับนะย้ำอีกรอบนึงครับในส่วนของเป้าหมายหลักของ ทีมแรกนะก็คือพา ไอ ดี เรานะครับผมนะไปถึงห้องบอสให้บอสสแปมศัตรูครับผมนะชุดที่สี่ออกมานะครับนะพอบอสสแปมอ่าเรียกศัตรูชุดที่สี่ออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถกดยอมแพ้ในส่วนของทีมนี้ได้เลยนะครับนะ อ่ะพอจบในส่วนนี้เสร็จปุ๊บครับผมเราก็จะเข้าสู่ทีมที่สองทันทีนะครับนะโดยทีมที่สองครับผมก็ง่ายๆเลยครับเราก็จะเหลือตัวละครใช้แค่นี้เองนะครับนะโดยเป้าหมายหลักครับผมก็คือการสะสมค่าคอร์สและเอามิกะยิงปิดนะครับนะเพราะว่าต้องบอกเลยว่ามิกะยิงปิดนี่คือสบายมากๆนะเราไม่ต้องเสียเวลาให้ศัตรูสแปมศัตรูมากเกินไปนะครับนะดังนั้นมิกะจึงเป็นอะไรที่สำคัญมากบวกกับรอบนี้เจอการแจ้งครับผมมิกะหน้าเขียวแล้วนะก็ถือว่าโอเคมากนะแท้งครับผมต้องบอกว่าเราสามารถใช้ข้อมูลแท้งอันแรกได้นะแต่ที่ผมเอามาตัวส่วนนี้ก็คือเป็นแท้งที่ค่อนข้างจะเหมาะมากครับผมกับการรับมือนะครับนะอ่ะอย่างที่บอกไปนะครับผมนะซื้อเมื่อกี้นะครับผมนะค่อนข้างจะถือว่าใกล้ตายแล้วก็เด้งเลือดได้นะครับยูกะก็หลบเก่งนะครับนะเชโน่ครับผมเป็นตัวเร่งค่าคอร์สนะแต่ให้ระวังด้วยนะถ้าเกิดเป็นตัวละครใครที่เชโน่แท้งหนาไม่พอก็เปลี่ยนไปใช้แท้งอื่นได้เลยนะครับนะและก็ต่อมาครับผมมิยาโกะซัมเมอร์ครับนะยิ่งโดนอัดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเร่งค่าคอร์สให้กับทีมได้ดีมากนะอันนี้คือในส่วนของแท้งนะครับ damage ตัวเดียวเลยครับนะมิกะนะครับผมรับประกันความเทพได้แน่นอนใครไม่มียืมเพื่อนนะ damage รองนะครับผมก็จะเป็นตัวของอิวรินะครับผมฮานาโกะอ่ามิสกะมิโกโตะครับผมรวมถึงโมโมอินะครับนะก็เป็นตัวละครที่ค่าคอร์สอยู่ที่ประมาณ สามถึงสอง ขึ้นไปนะครับมันช่วยให้เราเล่นง่ายมากนะ ตัวละครสนับสนุนนะครับนะก็จะมีตัวของอ่าอุยนะครับผมนะโฮชิโนะนะครับผมอุยซัมเมอร์นะครับอักโกะนะครับชิโรโกะฟูกะและก็ฮิบารินะครับนะก็สามารถเลือกได้จัดทีมได้ตามสบายนะแน่นอนครับผมว่ามิกะเทพสุดตรงส่วนนี้นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับก็หลักๆก็ไม่มีอะไรครับผมสะสมค่าคอร์สนะครับผมนะจากนั้นก็ยิงแล้วก็สแปมถ้าเกิดใครใช้ทีมฟูกะปีใหม่นะครับผมก็ใช้ฟูกะปีใหม่ลดค่าคอร์สให้กับมิกะก่อนนะครับนะจากนั้นนะครับผมนะเมื่อทำการสะสมค่าคอร์สปุ๊บบอสเปิดฝาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สตาร์ทเลยครับมิกะนะครับผมนะมิกะยิงแล้วก็ตามด้วยฟูกะฮิบารินะครับผมแล้วก็ตามด้วยตัวละครสาย damage รองสักหนึ่งตัวที่เราใส่เข้ามานะครับผมจะเป็นอิวริฮานาโกะหรือจะเป็นมิสกะหรืออิโมโมอิก็ได้นะใครก็ได้ทั้งนั้นนะครับนะยิงไปปุ๊บนะครับผมและมันจะวนกลับมาที่มิกะอีกรอบหนึ่งเราก็สามารถเอามิกะยิงปิดนะครับนะแค่นี้ก็เคลียร์ได้แล้วนะครับนะถ้าเกิดบอสไม่ตายก็ลุยกันต่อนะครับนะ ก็ถ้าเกิดบอสไม่ตายเนี่ยเราก็คงต้องหาทีมอื่นมาสแปมต่อนะก็ถือว่าพวกทีมโมโมอิก็อาจจะได้เปรียบนิดนึงนะมีเชลโน่ก็จะใช้เปรียบตัวตัวได้เปรียบตัวส่วนนี้นะครับนะหรือจะเกิดจะใส่แท้งสองอันก็ได้ครับผมไม่ใส่ตัว sup นะครับนะก็ตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดอยากให้ตายจริงก็ใส่เป็นมิสกะนะครับผมหรืออิวรี่ครับรับประกันความเทพตายแน่นอนนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะบอสเชเซตรอบนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ไม่ยากเกินไป น่าจะแข่งกันที่แถวอินอ่าแถวอินเซนกันเยอะนะครับนะหวังว่าผู้เล่นใหม่หลายท่านครับผมไม่ไหวจริงก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะ วันนี้ผม HotspringCat ครับ จะมารีวิวเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับฟังกันจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ